เอาล่ะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมถามมานะครับผมนะว่ายิงธนูยังไงนะผมให้มันแม่นนะเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้คุณเองนะครับไปลุยกันเลย
I like it cut, G.
โอเคครับผมวิธีการเล่นธนูนะครับก็ผมแนะนำว่าให้ลองเลือกธนูมาใช้ก่อนนะครับว่าเราเลือกถนัดธนูแบบไหนนะครับอย่างของผมเนี่ยจะถนัดแบบว่าธนูชาร์จใช่ปะอ่าพอมันชาร์จเนี่ยมันจะแบบค้างอย่างนี้เลยอืมแล้วมันพอเราปล่อยเอออ่ะอย่างของผมเนี่ยก็คือธนูที่มันยิงชาร์จใช่ปะเนี่ยมันจะกดค้างอย่างนี้เลยนะครับผมอย่างคลิกซ้ายค้างอ่ะพอเราปล่อยปุ๊บอ่ามันก็จะออกนะครับผมก็คือลูกธนูก็จะไปนะอ่าอันนี้คืออันดับแรกนะครับผมนี่คือการเลือกธนูนะครับอันดับที่สองก็คือวิธีการจุกไอ้สิ่งสำคัญเลยคือ step การวิ่งอ่ะผมว่าเนี้ยสำคัญมากในการเล่นธนูนะครับให้เราเรียนรู้ก่อนเลยว่าวิธีการจุกอ่ะคือต้องใช้ปุ่มอะไรบ้างอย่างเช่นวิ่งกด shift อ่ะอย่างเงี้ย shift W เดี๋ยววิ่งไปเลยนะครับอย่างเงี้ยไปอันดับที่สองนะครับผมก็จะเป็น shift W E นะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะก็คือมันจะกลิ้งนะครับผมเอาใหม่อีกรอบนึงนะ shift W E พยายามสังเกตไอ้ตรงด้านขวาไว้ด้วยกันนะครับผมผมเพิ่งจะโหลดมาใช้นะไม่รู้มันจะผลเป็นยังไงบ้างนะต่อไปเป็นการสไลด์อ่ะสไลด์นะครับผมไปก็เป็น shift W C อ่ะอย่างนี้มีกลิ้งมีสไลด์แล้วต่อไปก็ต้องมีกระโดดเนาะก็ง่ายๆเลยกระโดด spacebar อย่างเงี้ยอ่ะกระโดดอย่างเงี้ยเลยต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ combo เรื่องของการจุกนะครับผมพยายามสังเกตคีย์บอร์ดนะอันนี้ผมจะบอกไม่ค่อยถูกนะก็คือผมจะกดวิ่งก่อนใช่ไหมผมก็ E แล้วก็กระโดดแล้วก็กด C นะครับผมต้องบอกว่าวิ่งกลิ้งกระโดดแล้วก็สไลด์นะครับผมวิ่งกลิ้งกระโดดสไลด์อย่างนี้นะก็ประมาณนี้นะวิธีการจุกนะครับผมการจุกก็ง่ายๆแหละพยายามรู้ด้วยว่าเราจุกแล้วเราไปทางไหนอย่างเช่นผมจะจุกเงี้ยฟึบผมก็แบบว่าเรารู้จะไปจุดนี้แล้วก็จะลงไปทางนี้แล้วก็สไลด์ลงแล้วก็เตรียมง้างธนูประมาณเนี้ยผมอาจจะอธิบายงงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะหลังจากเรารู้วิธีการจุกเรียบร้อยแล้วใช่ปะไปก็เป็นธนูธนูเนี่ยการที่มันจะแม่นเลยเราต้องอยู่นิ่งๆนะครับสังเกตที่เป้ามันจะบานนะเห็นปะพอมันบานอ่ะมันจะไม่ค่อยตรงนะครับผมต้องบอกว่ามันจะไม่ตรงเลยตอนมันบานอย่างเงี้ยฮึบเนี่ยเห็นปะมันไปไหนไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเพราะผมแบบบานเนี้ยแล้วก็ยิงอ่ะไม่แหละมันไม่ตรงกับเป้าเลยนะครับวิธีแก้ไม่ให้มันบานแน่นอนครับผมเราต้องยืนนิ่งๆอ่ะเห็นปะพอเราหยุดปุ๊บอ่ามันจะหยุดเห็นไหมสังเกตว่าเป้ามันจะหุบนะครับพอเป้ามันหุบปุ๊บเราก็ยิงเลยไม่ต้องสังเกตที่เป้าหุบก็ได้ค่าจังหวะดีๆปุ๊บหุบยิงหุบแล้วก็ยิงเนี่ยมันเห็นว่ามันจะตรงเลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีการใช้ธนูในสไตล์ของผมนะต้องบอกว่าเป็นเป็นสไตล์ของผมว่าผมมีคนเก่งกว่าผมกว่านี้แหละแต่ผมไม่รู้ว่าวิธีการของผมอาจจะช่วยได้เยอะหรือเปล่าไงแต่ก็ถือว่าเป็นการบอกแล้วกันนะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ธนูเลยหลังจากเราได้ธนูมาใช้แล้วนะครับผมแล้วก็ถือธนูที่เราจะใช้แล้วก็ไปเลยของผมมันมีข้อดีคือมันง้างไงมันง้างอ่ะแล้วก็ยิงปุ๊บเฮ้ยอันนี้เมื่อกี้ไม่โดนอืม พยายามสังเกตที่ ไอ้ตรงแป้นคีย์บอร์ดผมนะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันวะ มันจะมีจังหวะอยู่แป๊บหนึ่งอะสังเกตเป้าผมจะหุบแป๊บหนึ่งนะผมจะปล่อย spacebar อยู่ช่วงหนึ่งอะแล้วก็แบบปล่อยทุกอย่างอะอืม อุ้ยแย่ละโดน ลูกทันปะโอเค โดนหัวก็หนึ่งทีตาย ไอ้พวกสลับเป็นอาวุธเสริมอะไอ้พวกเอ่ออะไรนะไอ้พวกกรงเล็บไอ้พวกหมัดหรือว่าระเบิดต่างๆอันนี้ก็อยู่ที่สไตล์การเล่นนะผมก็บอกไม่ถูกว่าเราจะสลับยังไงอะอยู่ที่สไตล์การเล่นว่าเราถนัดแบบไหนอะนะ ปึ๊บ อืม ไม่ยากอะ ถ้ามันฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ครับ เมื่อกี้เราพลาด เนี่ยโหแป๊บเดียวโดนหัวแล้ว มันไม่ต้องไปต้องไปโฟกัสยิงหัวไปแล้วแค่แบบลากเป้ายังไงแบบมันอยู่ประมาณกลางๆตัวหน่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะโดนหัวเองอ่ะ โอเค ลองดูแล้วก็ลองดูแล้วกันนะว่าผมกดยังไงอ่ะ บางทีผมอธิบายแล้วมันงงอ่ะมันต้องดูที่ตรงเมาส์กับคีย์บอร์ดที่ผมมีขึ้นให้เห็นบนจอนะครับมันแบบว่ามีคลิปแรกที่ผมบอกว่าไอ้ยิงลมคมกริบไอ้นั้นนะผมน่าจะอธิบายไม่ดีพอหรอมั้งคลิปนี้ผมเลยลองไปทำการบ้านมาก็เลยอธิบายมาเป็นแบบเนี้ย ถ้าไม่ดีอีก บอกได้ เออลืมบอกว่า reload กด R นะไม่จำเป็นต้องคลิกซ้ายเพื่อ reload นะ กด R ก็ได้เอาตามที่เราถนัดอ่ะ เออเอาตามที่เราถนัดอ่ะ เราถนัดอันไหนแล้วก็ใช้แบบนั้นอ่ะอืม แต่บางคนเขาถนัดมุมมองบุคคลที่สามไงแต่ผมถนัดมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยแย่ละร่วงตายเฮ้ยเกือบตาย ตาย แล้ววิธีการหลบธนูผมมองว่าหันข้างกับมุมหน้าที่มันจะยิงเราอ่ะน่าจะได้ผลนะครับ แบบว่าหันข้างแบบอย่างเงี้ยแบบว่าสมมุติว่าหน้าศัตรูเขาหันมาทางอ่ะสมมติเขาหันมาทางต้นไม้ใช่ปะต้นไม้ตรงเนี้ยเราก็หันข้างอย่างเงี้ยนะแล้วก็กระโดดหลบอ่ะ เหมือนมันจะลดองศานะครับไม่ได้ลดองศามันจะลดขนาดตัวเราอะดิในการโดนฮิตนะผมในการยิงอะนะ ผมเจอไอ้พวกฝรั่งเขาทำแบบนี้ไงผมเห็น step เขาแบบหันข้างอะ วิธีการหลบอะนะมันเลยแบบเออค่อนข้างที่จะดีอะ แต่บางคนเขาต่อให้หันข้างยังไงเขาก็ยังยิงแม่นก็ไม่ช่วยอยู่ดีอะก็แล้วแต่คนอะเนาะ บางทีแบบว่าเราจะเล่นนะเราก็สไลด์หลบอย่างเดียวแล้วก็กิ้งก็ได้นะอืมแต่ถ้าตอนที่เราจังหวะเราถอยหลังอะแล้วก็กด S ไงจาก W เราก็เปลี่ยนเป็น S ไง เออ S ฟึบแล้วก็หันหน้าแล้วก็กด อยู่ที่ step อะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน step จุกอะ มันอยู่ที่แบบว่าการที่เราถนัดอันไหนอะ ถ้าใครที่ยิงธนูไม่แม่นอะเออลองเริ่มต้นง่ายๆก่อนก็ได้ก็คือการหยุดแบบว่าวิ่งแล้วก็หยุดยิงอะ เออแบบว่าวิ่งใช่ปะแล้วก็หยุดยิงอะ แค่นี้พอก็ได้วิธีการเริ่มต้นแบบง่ายๆนะผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบเล่นจริงๆจังๆเลยผมไม่สนว่าพวกใครละเอาให้หมดเลย ปึ๊บหนึ่งที เฮ้ยไม่ตาย ทำยาฮิวพอดีโอเค ปึ๊บ ผมมาทำคลิปครับพี่น้องไม่ได้มาเป็น community วันนี้ขออนุญาตเลยละกันนะ โอ้โคตรมันมึงรับฟอร์เรนแบบตึงๆเลย หนึ่งไอ้นี่มัน ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขอเอาทีละตัวก่อน เฮ้ยแม่งรับฟอร์เรนใส่ ฟอร์เรนติโน่ แม่งมาเป็น อาร์ โอ วี เลย นี่ไงเรื่องโดนระเบิด what the fuck หนึ่งที ตาย ตาย ว่าไงครับ อุ้ยเอาชิบหายโดนหัว อืมเกือบ มันไม่อีโมอยู่มันถือธนู ก็ลองสังเกตที่เมาส์คีย์บอร์ดผมอะผมผมว่าอันนี้น่าจะเห็นภาพสุดละ เราไปโหลดมาใช้ดูก็ได้นะ พี่เลื่อยเหรอ ผมว่าธนูมัน god สุดแล้วเว้ยถ้าคนยิงแม่นๆอะผมบอกเลยว่าโคตร god ไม่ต้องกลัวเพลง parry อะไรเลยแค่ใช้ยิงให้มันโดนอะ เออยิงให้มันโดนจุกให้มันได้ก็ได้แล้ว โอ้โหผมก็ไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้นหรอกเออ ลองใช้บางจังหวะดู ปึ๊บ เอ้ย อันนี้มันฮีโร่เลสปะเนี่ย ฮีโร่เลสปะเนี่ยฮีโร่เลสปะเนี่ยโอเค ก็ข่าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวธนูนะครับผมแค่แมตช์เดียวก็น่าจะพอนะ <laughs> เออผมว่าแมตช์เดียวประมาณสิบกว่านาทีก็น่าจะเต็มอิ่มอยู่นะแต่ตัดมาก็เหลือสักประมาณ เจ็ดแปด นาทีแหละ นะครับผมโอเคครับผมหากใครที่ชื่นชอบอ่ะ
Hello guys.